ใจความรู้สึกลึกๆตรงนี้แต่เก่ายังจำได้ดีแต่เก่ายังจำได้ดีว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่เลย เจ็บพอรักจนเสียหลักด้วยความคิดถึง หวานเคยซึ้งแล้วมาวันหนึ่งก็มาเศร้าซึ้งอดีตที่ใจไม่ลืมอดีตที่ใจไม่ลืมน้องคงที่หมดกับฟ้าเรา โอเคค่ะเดี๋ยวต่อเพลงอีกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยใจว่าเขากี่ว่ามีทั้งเขาวันเขากี่ว่ามีทั้งเขาน้องยังจนโตสมัยนี้เจ็บเท่านี้จึงถือว่าเป็นกรรมเจ็บเท่านี้จึงถือว่าเป็นกรรมทำเราไปทำเพื่อกันแล้วคนแถวบ้านเพิ่นต้องรักที่แห่ของน้องใจจะรักจะเป็นเรื่องมากมายจะรักจะเป็นเรื่องมากมายไม่เคยจะมาจากใจน้องเลยไอ้เลยคงเป็นการที่เราทำที่มาช่วยโลกไม่เลยไม่รู้หลาคนนี้ไม่เคยไม่รู้หลาคนนี้ไม่เคยฉันเจอแต่ไปทำที่ใจกันมาให้ได้ฟังใจหัวบอกไอ้มาให้ฟังใจหัวบอกจะมาเจอมาก่อนเรื่องภายในมันมาเทละคำว่าเอามันมาเทละคำว่าเอากันเป็นคนแค่นั้นคือตอนทำงาน รอยยังมาถูกทิ้งบ่ว่า ยังไม่ห่างขอคนกำลังทำใจ อยากจะให้น้ำตาไหลแค่ก็ไป
ดู
ขอให้
แอมที่
คนอื่นอ่อน
สั่งมาลองนะครับเพื่อ
ใจ สถาน
ทดสอบดูว่ามัน
นอนยังไงก็ใจ
จะ work ไหมนะครับ แอมตัวนี้มาจากจีนนะครับ
ตา
ยี่ห้ออะไร
ยิ่งให้จำไม่ยังบ่จบยิ่งให้พบยิ่ง
ดู ริเวอร์หรือเปล่า
เลยที่คนทุกคนที่ไม่จนทำใจ
ยี่ห้อนี้
ด้วยยิ้มตา
โอเคนะครับ
โอ้ยได้ใจมาหัวใจก็พังมาหัวใจก็พังเพราะว่าต้องให้เพื่อน
ครับ ขับเบสได้ข้างละ
ไหนนะแต่ก็น้ำตาเอ้ย
ละดอก
เออเมื่อ
สองดอก
ยามนี้ ยังอ่อนไหว
นะครับกลางแหลมก็ ข้างละสี่ดอกนั่นแหละ
ในยาม
โอ้ work มากเลยสุดยอด นะครับ ใส่กับ mix ยามาฮ่า
ขอบพระคุณทุกท่านใจทุกคนงานเพลงที่เพิ่มเติมเข้ามาค่ะทยอยจัดให้บ่อ้ยๆ
เสียงสิบสิบเลยนะฮะ ใช
ทำหน้าที่หาแต้ม
ไอตัวเองซาวนะครับกลางแหลมแล้วก็ตู้เบสเป็นของ วีระพงศ์นะครับ ดับเบิลยู เอส นะครับ ดับเบิลยู เอส ทดสอบนะครับเพราะว่าได้มาใหม่
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ลองดูครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง
อาทิตย์ขึ้นเปิดใครในสยาม วิวงามงามเมื่อนี้เปิดน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงเววา เสาหกเที่ยงมื่อนี้วันรักลา ยืนถึงพระเบิกเพลงลา
นี่ใช้แอมเล็กตัวเดียวครับ
ที่ไม่จอดผสมรอคอยทางคำสัญญาบอกมี อกมาให้จักหน่อยไม่ว่าสิฮักแต่เราสิมาลบคอย
ตอนนี้ ขับเบสอยู่
ตัวให้คอยตายก็บ่มี
ดอกเดียวนะครับกลางแหลมสองนะ เดี๋ยวลองมาขับเบส สักสองตัวดูได้ไหม
ยืนคอยท่าบ่เลี้ยวหิพาแสงขึ้นหัวเต็มเพียงแค่ประจำเราอยู่ใจกินใจ
ลองดูนะครับ ขอลิงก์ ลิงก์สายสัญญาณแป๊บนึง
คนมาหาหาทางที่เรามาบอกว่าถูกดอก
ลิงก์สายสัญญาณเข้าไป พ่วงใส่กันนะครับ ตอนนี้ใช้เบสอยู่สองลูกแล้วนะครับ
ยืนเดียวได้ มือนี้พักคอยถ่ายรูปบ่เป็นทาง ใจบ่มัน
ตอนนี้
สีแดงหา
เบสอยู่สองลูก
ใจแต่น้อง
โอ้สบายเลยนะครับ สบายสบาย
ความหมายคือบ่
เกินราคาครับ
ความรักแท้มาลาย
น้ำเสียงนี่เกินราคา
มาเป็นสีซ้ำที่บ่เลือนหาย
นะครับ น้ำเสียงนี่เกินราคาครับ เกินราคาสิบสิบเลย
บางคิวของตาลาวไทย
ตอนนี้ใช้เบส
อะไรลงยาว
สองลูกนะครับ เป็น ดอกนี้ ดอกของ Challenger นะครับ
หัวใจตึง
พัน
หนาวก็หัวใจตึงแต่ความที่เป็นน้ำไม้มาอยู่เรื่องผู้ไม่ควรเจ้าเจ้า
สองร้อย ที่แปดโอห์ม ส่วน อีกซาวกลางแหลมนะครับ
หนาวหัว มีคนไปที่รถมาลงเด็กผู้เซลฟี่วัน
กลางแหลมเอกซาวนะครับ ตู้ไลอาเล่ ตอนนี้หนึ่ง
ฉันทำบ่ได้
อ่า
วันเห็นภาพบาดใจ
สองคูณสองนะครับ ตอนนี้ใช้สองคูณสองไม่ใช่สี่คูณสี่นะครับ
ตาย เด้อ เพลงนี้ยังต่อค่ะแม่
สองคูณสอง
เพลงยังต่อค่ะ
โอ้ สบายครับ สบาย
ให้เงินมาจากบาทละหันนี่เดี๋ยวขึ้น เอาค่ะ
นะครับ
ห้องก็ได้ที่นี้ค่ะ
สิบสิบ เสียงมาสิบสิบเลย เบสกระหึ่มครับ สุดยอด เดี๋ยว ครับ เนี่ย ยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้อะมาจากจีนเนี่ย อ่านว่า Rivoro Rivoro เอ เอส ทู อ่า Rivoro เอ เอส ทู อืม เสียงโอเคนะครับ น้ำเสียงโอเค สุดยอดเสียงกระหึ่มมากเลย เดี๋ยวลองดู ลองดูอีกรอบหนึ่งครับ อ่ะ ลองดูอีกรอบหนึ่ง ลองดูอีกรอบหนึ่ง ครับ ว่าเป็นไง ตอนนี้ใช้เบสอยู่สองลูกนะครับ แมวแมวติดลิขสิทธิ์นะ ลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์ เพลงมีลิขสิทธิ์
ปีก่อนนั้นเคยย้อนหาแรงน้ำใจ ด้วยสัญญา สิบอกให้ลงคือน้องหาไงอีกจักชาติพาแดนไอ
เอาขึ้นเยอะไม่ได้ครับ เพราะเปิดอยู่ในบ้าน
สิหากันไปบ่ไหวสายแน่
เรา ใส่หูฟังลองดูก็แล้วกันนะครับ
เขาแม่หักสองเขาจำต้องผิดหวัง ก็ยังยืนยันถึงศาสตร์ที่นั้น บ่ได้เป็นแฟน ไอ้สิชวนไปไป แล้วปากคำไปบอกพระยาแทนว่าพาแดงยังมันแก่น
ดูไฟครับ
รอต่อสายแดง
ไม่ กระดิกเลย
นาง ของนาง
ไม่กระดิกเลยนะครับ สไลด์ สไลด์ผมเอาขึ้นอยู่ที่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ยี่สิบ นะครับ เอาขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบ สเตอริโอเอา
ขอบคุณครับ นางไอของไอครับ
ดูนะครับ ไฟไม่กระดิกเลย ต้อง เอาสไลด์ขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ volume ขึ้นเยอะกว่านี้
เมื่อบุญบังไฟ ไอยังจำได้อยู่ริมหนองน้ำ เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นได้ย้อนต้องนานหาแรงนาน ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือนอกหาใหญ่อีกจักชาติพาแดนไอสิหากันไปบ่ไหวสายแดง เกิดหอดคือเก่าแม้หักสองเขาฉันต้องผิดหวัง ใจอายก็ยังยืนยัน ถึงศาสตร์ที่นั้นบ่ได้เป็นแฟน ไอ้สิจุดบังไฟ แล้วฝากคำไปบอกพระยาแทนว่าพระแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแดงนางไอของอายชาตินี้ข้าผู้ห่วงใจสิหาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอาย
อันนี้เบสสองลูกนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับจากที่งานเจ้าภาพใจดีครับเป็นผลงานเพลงนางไอของอายนะครับในผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากที่มนต์แคนแก่นคูนครับพิเศษพี่น้องบ้านเฮา
ชาเลนเจอร์ทั้งสองดอก แถวเดียวกันนะครับ แถวเดียวกันนี่แถวนี้ ครับแถวนี้แถวนี้ไม่ได้ใช้ครับ แถวนี้ไม่ได้ใช้ นะครับ แถวนี้ไม่ได้ใช
เป็นเกียรติห้ลายที่ได้ผลงานเพลงครับมีโอกาสได้มารับใส่พี่น้อง
ถ้าใช้นี่หลังคากระพือแน่นอน นะครับช่วงนี้ชุดชุดนี้เป็นชุดแผ่นดินไหวนะครับ
บ้านเฮาครับมีโอกาสได้มาพาพี่น้องมวลสื่อของก็มวลสื่อกับพี่กับน้อง
ไม่ได้ใส่เบส ฝั่งนี้นะครับ ไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้เป็น
อ่า
มอนิเตอร์ แล้วก็เป็น
เดี๋ยวจะหน่อยจะว่าพี่น้องมวลต่อ
กลางแหลมก็ได้นะครับ สามารถใช้เป็นกลางแหลมก็ได้แต่ผมยังไม่ได้ใช้นะครับผมจะมาใส่ในชุดนี้นะฮะ
พิเศษทีมงานเจ้าภาพครับ เป็นเกียรติหลาย
แต่มันจะมีขาตั้ง
ที่จะได้ผลงานเพลงครับ
นะครับ เพื่อออกงานรับงานครับ เพื่อออกงานและรับงานก็จะเป็นชุดนี้นะครับ แอมยังไม่หมดนะครับแอมยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ
อยู่ใส่น้อผู้บ่าวหักผู้สาวเนาะ
เป็นของโฮนิกนะครับ อันนี้เป็น
ความหัก
แอมที่เอามาลองดูว่าคุณภาพเป็นอย่างไร
ที่สมมา ยกให้เจ้าทุกอย่างบอก
นะถ้ามันโอเคนะครับ ถ้ามันโอเคอาจจะมี
ลา อกหัก
ลูกค้าสั่ง
ถึง มา
มาใช้นะครับ อันนี้เป็นการสาธิตนะครับ
น้ำตาก็ไหล ก็มา
เป็นสินค้านำเข้าครับสินค้านำเข้า
มือแต่ง ยังมีซอง
คุณภาพต้องอย่างนี้เลยครับ
บอกไอ้ดื้อบ่ต้องเกรงใจ
คุณภาพ ยกนิ้วให้เลย ครับสุดยอด
ให้อายได้เห็น
ดูนะครับ
เจ้าเทื่อสุดท้ายสำหรับความเสียใจอายบ่เป็นหยัง
ไม่ธรรมดา ยี่ห้อ Rivero นะครับ
ดอกนะ
เอ เอส ทู
เป็นเกียรติหลายที่อายได้พบหา
นะครับ
เป็นเกียรติคักที่เคยฮักกันสุดหัวใจ
ตอนนี้อุปกรณ์เต็มแหลกแล้วนะครับอุปกรณ์เต็มแหลกแล้ว
ถึงแม้บ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมายสิหมายสร้างไว้บ่เคยหักดอกลา ทำได้ตายก็ตายแล้วคนผู้อายอยู่แต่อายอยู่แต่นั้น
สามารถสั่งได้นะครับลูกค้า เดี๋ยวติดต่อให้นะครับ
ดีใจน้ำคักถึงบ่อาจห้ามน้ำตาไหลในสวง
เดี๋ยวติดต่อให้ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
น้ำจากลักรถจาก ใจ